สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ นี่ กระเตือระเฮบกันแน่นอนครับโอ้ ดูที่การเอาตัวรอดของเสียอาร์ตครับ <laughs>
ตายแล้วกูอยู่ว่าเนี่ย
อ่าขึ้นได้แล้วครับ นี่ ก็จะก็จะประมาณนี้เกือบทุกคันนะครับ นี่มันเป็นดินออกเหนียวๆหน่อยนึงครับ แต่ดินแบบนี้ถมที่ออกมากนะ ตัว แห้งๆนะรถแห้งๆนะ ลงเอาลงมาหลอกอยู่เอาลงมาหลอกอยู่ ครับ
อ๋อคือแต่
คือว่าครับ
ทีมงาน
<laughs> นี่สีเขียวนี่มีผู้ใหญ่ๆ นี่ครับดินดินแบบนี้นี่ถมที่ออกนะ
ฮะ
ดินแบบนี้ถมที่ออกดีครับนี่
อืม
ข้าวเดือมันก็ไปบึบๆมันเป็นก้อนเป็นเหนียวเป็นอย่างนั้นถมไป
เวลาฝนมามัน
บันบัดอยู่ดีเนาะแม่นครับ
จังอยู่ ตอนปีนั้นเราดินทรายมาลง
มันก็ไหลมันไปทีบนทอดมันคนที นี่นี่อยู่เลย
พักนั้นก็ห่างๆจักหน่อยสัก
อ๋ออ๋อโอเคครับครับผม
พอ
ตัวนี้เขาก็กะว่าตีนมันไปไหลใส่
อืมอืม
ตีนเสาพอดีเนาะ
เพราะว่าเราได้ยกเสาขึ้นอีกยื่นนะ
อ๋อครับ อ่าโอเค มื่อนี้เป็นมวยแท่นครับขับรถไถครับ <laughs> ปกติขับรถดำครับ
ปกติรถแข่ง
<laughs> วันนี้ขับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดครับนี่ โอ้สภาพดูไม่ได้นะครับรถสามเดือน
ตั้งแต่ตั้งจมสิ
<laughs> อัดคลิปลง YouTube เลย เอฟ ซี ไลน์กันบนหัวไฟกันนะครับมันจะโกง <laughs> นี่ครับดูสภาพครับ อ่าป๋าอ้วนเอาไปไถนาครับไม่ล้างครับดูสิ ฝนตกเมื่อสองสามวันครับมีขี้โคลน ก็ไปไถนา ลุยน้ำครับ นี่ขี้โคลนเต็มเลย นะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับตัวนี้ก็ เป็นเครื่องสี่สูบนะครับ Direct Injection นะครับห้าสิบเจ็ดแรงม้านะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ นะครับนี่คันนี้นะครับ ก็คันนี้ก็ออกมาได้ประมาณ กุมภามีนาเมษา สามเดือนครับ เมษาพฤษภาก็ประมาณสามเดือนนะครับ สามเดือนนิดๆนะครับ นี่ สภาพก็ประมาณนี้ครับ เพราะว่ารถใช้งานจริงๆครับคันนี้เอามาใช้งานจริงๆเลยครับไม่ได้ เอามาไถเฉพาะนาตัวเองครับเอามาใช้งานดันดินกับรถดำตัวเองนี่ครับ ก็หนึ่งนะครับก็ลดภาระการ จ่ายค่ารถไถลงเยอะนะครับปกติแล้วผมจะจ้างเขากองละสามสิบบาทนะ นะครับ ก็ทีนี้ ถ้าเรามีรถของตัวเองก็สบายครับ สามสิบบาทที่เราจ่ายให้รถไถเราก็เก็บเข้ากระเป๋าเราครับ ดินร้อยเที่ยวก็เติมน้ำมันสักห้าร้อยบาทครับเราก็ได้เงิน สองพันห้าร้อย นะครับร้อยเที่ยวก็เป็นเงิน สามพัน บาทนะครับ นี่นะครับก็เป็นเงิน มากพอควรนะครับนี่ ก็เดี๋ยวจะพามาชมนะครับ พามาชมภายในนะครับ เอาคลิปนี้ก็ จะเป็นคลิปแนะนำเลยนะเอา นี่ครับ เอ็ม ยู ห้าเกตเลยนะนะครับ นะครับ ตัวนี้ข้อดีก็เยอะข้อเสียก็เยอะนะครับข้อเสียก็คือกองมันลูกเล็ก นี่เห็นไหม กองมันเหมือนกอง เอ็ม ห้าพัน ครับเอ่อ M อ่า M ห้า ไอ L L ห้าสิบ ครับนี่เห็นไหมกองลูกเล็กนะครับถ้าได้ไปเป็นกองลูกใหญ่เหมือน อ่าเหมือนเจ็ดสิบพวกนี้จะดีนะครับนี่ เป็นรถที่เครื่องเล็กนะครับเครื่องเล็กแล้วก็ ทดเฟืองทดเกียร์มา ได้ โอเคเลยครับนี่ <coughs> เฟืองขับเคลื่อนหน้านะครับเป็นเฟืองจักรวาลนะครับนี่ เป็นเฟืองจักรวาลนะครับ คงทนแข็งแรงนะครับเฟืองแบบนี้นะครับ นี่กับอีฟอร์ดจะเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นเฟืองเฟืองขับวงเดือน นะครับสาม สี่ตัวสามตัวสี่ตัวนะครับเป็น turbocharger นะครับคันนี้ นี่เทอร์โบนะครับ ถ้าเป็น เอ็ม ยู ถ้าเป็น เอ็ม ยู อ่า สี่เก้าจะไม่มีเทอร์โบนะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดจะมีเทอร์โบนะครับเครื่องตัวเดียวกัน ต่างกันแค่เทอร์โบแล้วก็ไม่มีเทอร์โบนะครับ ระบบ ฐานไถก็ใส่ตัวเดียวกันกับ เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ แต่คันนี้ใหญ่กว่าเป็น เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ เฟืองท้ายก็เป็นแบบเฟืองยิงตรงครับไม่ใช่ทดเหมือน อของพวก แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ นะครับเป็นเฟืองยิงตรงเหมือนรถไถฟอร์ดนะครับ นี่มีระบบ draft นะครับ draft control นะครับเหมือนรถไถฟอร์ดทุกอย่าง ตัวนี้ก็รูปโฉมก็ปรับปรุงมาจาก เอ็ม ยู ห้าสิบห้า ครับ ก็พัฒนาไปเป็น เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด ตัวนี้ก็สวยลงตัวครับ นี่ อ่านะครับสำหรับอ่า ชุดใบมีดดันนะครับ ชุดใบมีดดันก็เป็นรุ่น เอฟ ดี สองศูนย์สาม จี นะครับนี่ใบมีดดันนะครับตัวนี้นะครับ นี่ เขาบอกว่าใส่ได้สำหรับเจ็ดสิบก็ใส่ได้ครับ เจ็ดสิบก็ใส่ได้มันเป็นโครงคล้ายๆกันนะครับ ระบบ ระบบของ เอ็ม ยู ห้าสิบห้า นะครับจะมีกรองน้ำมันโซล่าสองตัวอยู่ตรงนี้ แต่ เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด จะพัฒนามาเป็นแบบคล้าย แอล ห้าสิบ แล้วก็ แอล สี่สิบ นะครับ นี่รูปลักษณ์ปั๊มแถวนะครับ สี่สูบ Direct Injection นะครับ การดูรักษาง่ายครับนี่นะครับ แล้วก็มีการแนะนำต่างๆนะครับการตรวจเช็ค หลายๆอย่างนะครับนี่คือ draft นะครับ draft control นี่นะครับ draft control ตัวนี้ตัวปรับตั้ง draft นะครับ อย่าไปแตะเลยนะครับ เดี๋ยวหางรถของท่านจะขย้อนนะครับนี่ ก็ เขาก็ให้ถ่วงน้ำหนักมาก็เยอะพอสมควรนะครับ weight weight ถ่วงน้ำหนักตัวนี้น่าจะเป็น สองร้อยกิโลนะครับด้านหน้าสองร้อยกิโล ด้านหลังก็ สองร้อยกิโลนะครับถ่วงมา รุ่นนี้ก็ ถือว่าตอบโจทย์ใช้ได้นะครับ อืมนะครับ คันนี้ มีคนหลายคนนะครับถามผมมาว่าซื้อมาในราคาเท่าไหร่นะครับ คันนี้ตกสงวนราคาเงินสดนะครับถ้าซื้อเงินสดนะครับ ได้อุปกรณ์ต่อพ่วงใบมีดดันดินหน้า ใบไถนะครับผานไถหกผานนะครับ เป็นรุ่น เอช ดี สี่สองหก เอช ดับเบิลยู นะครับ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน นิดๆนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะต้องขออภัยด้วยนะครับคันนี้นะ แต่ถ้าซื้อเงินผ่อนนะครับก็ ดาวคันนี้ดาวสี่แสนสามนะครับส่งปีละแสนสอง แสนสองเท่าไหร่นี่แหละแสนสองนิดๆนะครับผมจำไม่ได้นะครับ หลายคนก็เข้ามาถามผมนะครับ แล้วก็ผมเอารถคันเล็กของผมนะครับเขาเทิร์นให้สองแสนนะครับ อืม คันนี้รูปลักษณ์จะสวยกว่า <coughs> จะสวยกว่า เอ็ม ยู ห้าสิบห้า นะครับ เอ็ม ยู ห้า จะเป็น ตัวบังโคลนหลังจะเป็นเหลี่ยมเหมือนรถไถฟอร์ดนะครับรถไถนิวฮอลแลนด์ประมาณนั้นนะครับ อืม เดี๋ยวพามาชมประสิทธิภาพกันไป ปิดฝากระโปรงก่อน ไป ผมจะขับมือเดียวนี่แหละ ดูที่มันจะไปได้ไหม <coughs> สตาร์ทครับดูควันนะสตาร์ทได้ดำปื๊ดเลย นี่ นะครับ ก็ เราก็เข้าเกียร์เป็น low สี่นะครับ เป็น low นะครับ low ก็คือตรงนี้นะครับนี่ L High นะครับเราก็เข้า เราก็เข้าที่ low นะครับนี่ low นะครับแล้วก็ เหยียบคลัตช์นะครับเหยียบคลัตช์แล้วก็มาเข้าที่เกียร์สี่นะครับเข้าเกียร์สี่นะครับปึ๊บนี่ นะครับ แล้วเราก็โยกนะครับเป็นระบบ synchro shuttle นะครับนี่ synchro shuttle นะครับเดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถนะครับ นี่เดี๋ยวไป ผมจะขับยังไงวะเนี่ย <laughs> เอา <laughs> เฮ้ยเอา เออ อืม รอบเครื่องไม่ต้องเร่งมากนะครับเพราะว่า คูโบต้าเขาทดกำลังมาดีครับ เครื่องเล็กก็จริงนะครับแต่ว่า ระบบกำลังระบบขับเคลื่อนนะครับ ของเขา ทดมาได้สุดยอดมากนะครับ แต่ในในใจผมนะในความคิดผมว่าผมเครื่องผมว่าเครื่องมันเล็กไปหน่อยนึงนะ ถ้าได้สัก อ่า หกสิบห้าแรงม้าประมาณเนี้ย หกสิบห้าแรงม้าหรือ เอาหกสิบแรงม้าเนี่ยเอาเครื่อง เอ็ม หกสิบ อ่ะ มาใส่ เอ็ม ยู เนี่ยเป็น เอ็ม ยู หกห้าประมาณเนี้ย คงจะพอดีครับแต่เขาก็ต้องทำมาอยู่แล้วแหละผมว่านะ เอ็ม ยู หกห้า เห็นไหม รอบเครื่องนี่ ดูดูที่รอบเครื่องเลยนะครับไม่ถึงไม่ถึง สองพัน นะครับ ดันได้สบายนะครับดันกองดินนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมรอบเครื่องเห็นไหมครับนี่เห็นไหม เห็นรอบเครื่องไหมนะครับนี่เห็นไหม ไม่ถึง สองพัน นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับตอบโจทย์ได้เลยนะครับสำหรับใคร ที่กำลังเล็ง เล็งแล้วก็สนใจรถไถคูโบต้านะครับ ผมแนะนำตัว เอ็ม ยู ห้าเจ็ด เลยนะครับ ดันดินก็ได้นะครับดันดินไถนาก็คล่องแคล่วนะครับดันดินกับรถดินรถ อ่ารถหกล้อนะครับสิบล้อก็ถือว่าโอเคนะครับ ได้เลยนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมดูรอบเครื่องครับดูรอบเครื่องเห็นไหม ไม่เล็กไม่มากครับไม่มากก็ไม่เปลืองน้ำมันด้วยนะครับ คันนี้ก็ ชั่วโมงทำงานนะครับออกมาได้สามเดือนดูครับสองร้อยห้าสิบชั่วโมงครับ ก็ไม่เยอะนะครับ อ่ะโอเคครับ นี่ สำหรับ เอฟ ซี หลายๆคนนะครับที่ถามผมมานะครับก็ บอกหมดในคลิปนี้นะครับ นี่ครับเข้ามาชมจนจบนะครับคุณจะรู้นะครับ อ่าโอเคครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ใครที่เข้ามาชม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องนายดินทรัพย์สิงห์ทองด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ